มาค่ะทุกคนมากินแซ่บกันนะคะ วันนี้นัดมีตำป่าค่ะ แล้วก็มีผักแหนมเยอะมากนะคะ ผักชีลาว ผักวาซาบิ แล้วก็จะมี ชะอมนะคะ แล้วก็มีผัดกันจองนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะสตอนะคะ อย่างนี้เลย แล้วก็มีปลาดุก มีจิ้มแจ่วนะคะ หมูจิ้มแจ่ว แล้วก็มีหนังปลาด้วยจ้ะ หนังปลาแซลมอนนะ ไข่เค็ม เลิศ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  นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปกินแซ่บกันเลย วันนี้มากินแซ่บไปกับนัทนะจ๊ะ มาค่ะ ส้มตำ ตำป่านะคะอันนี้ ใช้มือนะคะ เพราะว่า ล้างมือแล้ว แล้วก็กินคนเดียว โอ้ยมีเม็ดกระถินด้วย ผักชีลาว หอม สตอนะคะ นัทชอบกินสตอมากเลยอะแต่กลิ่นก็คือแรงมาก เวลาเราเข้าห้องน้ำถ้าทุกคนกินสตอจะรู้ดี นี่นะคะเส้นข้าวปุ้น แล้วก็สตอ อร่อยมาก ชะอม คือชะอมอ่ะ บางทีเราก็กินสดบางทีเราก็เอาไปต้มนะคะแล้วแต่ ต้มให้มันสุก อร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นผักอันใหม่นะคะคุณป้าเขาบอกว่า เป็นเหมือนวาซาบิ เมืองไทย บอกว่า กินสดแล้วมันจะเหมือนวาซาบิเดี๋ยวลองชิม จริงเหมือนจริง เหมือนจริงอ่ะทุกคน เหมือนวาซาบิเลยกลิ่นวาซาบิเลยจ้ะ อันนี้หมูทอดนะคะ โอ้ย ฉีกหน่อย อุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะส้มตำตำป่า แบบพอจะได้กินแต่ละมื้อแต่ละเดย์ ดีมาก อร่อย วาซาบิจริงๆ อีกผักหนึ่งที่นำเสนอนะคะ ผักรันจอง ลองสิอร่อยไหม วันนี้วันอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหน แซ่บ หนังปลาแซลมอนไข่เค็ม เอาไปต้ม ตำป่าอร่อยมากเลยอ่ะ ทุกคน ใครชอบกินปลาดุกมาก ปลาดุกเนื้อฉ่ำๆ จิ้มแจ่วซะหน่อย จิ้มแจ่ว ดีมาก ผักชีลาวนะคะ ผักเยอะๆแบบนี้เนาะ อร่อย มีเม็ดกระถินด้วยนะ ตำป่า อร่อยจริง ชะอมจุกๆเลยจ้ะ ชอบมาก แต่แบบเวลาล้างอะรำคาญหนามมันมากเลยโดนทิ่มแทงตลอดอะทุกคน แต่ก็ยังชอบ รู้ว่าเจ็บ แต่ก็ยังทน เพราะอะไร มันอร่อย เนี่ย เรากินจุกๆแบบนี้เลยจ้ะ คุณน้า ดูดิ ชอบมาก นะ สตอเอยอะไรเอยอร่อยมาก ผักชีลาว หมูจิ้มแจ่วปลาร้าแจ่วบอง มันเรียกว่าอะไร บอง ดีมาก อร่อย แต่จะได้กินมื้อนี้ก็คือเตรียมผักล้างผักต้มผัก แต่ละมื้อแต่ละเดย์จริงๆทุกคน กับต่อ ชอบอ่ะ อร่อยมาก เขาเรียกผักกาดอะไรสักอย่างอ่ะทุกคน จ้ะ เขาบอกว่าเป็นวาซาบิ เมืองไทย ซึ่งอร่อย อันนี้ผักชีลาวนะคะ อร่อยมากเลยสตอ ปลาดุก อร่อย ไปกินข้าวกันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย